ผู้สาวคือหันหลังนั่นนี่ โอ้ยผู้สาวสิมาอาบน้ำบ่ได้ไปเบิดแล้ว <laughs> ไปเบิดแล้วสุดยอดได้เนาะ <laughs> โอ้ไปแล้วครับคุณ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสาวก็สิอาบฟังทั้งพุ่นเพราะว่าแถวนั้นมันเลิก กะเพิ่นสิอาบเป็นส่วนมากผู้สาวนี่สิอาบสิอาบเป็นอาบน้ำเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยเนาะเป็นแก่งใหญ่ๆเนาะ
ครับผม
<laughs>
บายบายโอ้เด็กน้อยม่วนชื่นเลย
ตำนี่กับมวนแล้วเล็กน้อยนะ ครับทุกคนครับเฮาสิพาทุกคนอ่าเข้ามาเที่ยวอ่า สะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดของสปปลาวเนาะบ้านอะลองเนาะครับบ้านอะลองแกงอะลองเนาะนี่ครับเฮาก็สิพากันไป พี่วินครับแล้วก็ มันคนเดินทางแล้วก็เสือเก่งเดอะสตอรี่เฮาก็สิเดินทางไปชมบรรยากาศ
ครับผม
ทางในเนาะลูกพี่เนาะ
ครับผมครับผมเบิ่งไปเบิ่งสะพานไม้ไผ่ครับ
แล้วก็ ที่ยาวที่สุดของสปปลาว
แม่น ครับผม
เฮาก็มาฮอดทางแยกพอดี
แม่นครับผม
แต่แม่นเฮาสิไปทางนี้ก็คือสิไปแกงลิ้น
อ๋อแกงลิ้น
แม่นถ้าไปทางนี้ก็คือ
บ้านอาลอง
บ้านอาลองครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเดินทางเลยครับผม
เออ
มาฮอดแล้วครับทุกคนครับแกงอาลองบ้านอาลองเนาะครับผมสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดของสปปลาวเนาะ เบิ่งนะ มาฮอดคำครับมาฮอดคำพอดี ก็เลยสิ พากันย่างชมบรรยากาศนิดนึงเนาะเขาไปเบิ่งหมู่บ้านนิดนึงก็สิพากันเดินทาง กลับออกมาครับทุกคนครับ บรรยากาศหมู่บ้านยามมื้อแลงสิมีผู้บ่าวผู้สาวออกมาอาบน้ำตามโขดหินแต่ละหมองที่เขาก็เจ้าเคยอาบเนาะเขาเจ้าสิเป็นวิถีชีวิตแบบนี้ครับทุกคนครับ เบิ่งครับทุกคนครับบรรยากาศครับสุดยอดเลย สะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดของสปปลาวได้ทุกคน โอ้ยามมื้อแลงนี่ได้บรรยากาศครับ ซุมผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นสิมา อาบน้ำอยู่แถวนี้เนาะ แถวแกงนี่เนาะ บรรยากาศครับสุดยอดเลยยามมื้อแลง บรรยากาศดี เป็นตะลงเล่นน้ำคัก อืม สุดยอด ฮะ เขาทำใหม่ทุกปีครับพี่ จะทำใหม่ทุกปีเขาทำช่วงเดือนสิบเอ็ด โอ้ครับบรรยากาศ อืม อืม น้ำมาแรงนี่เห็นป่ะครับผู้ผู้บ่าวเขาเจ้าสิมาอาบน้ำอยู่นี่เห็นป่ะ น้ำมาแรงเขาเจ้าสิมาอาบน้ำอยู่นี่เห็นป่ะ ผู้สาวก็สิอาบน้ำอยู่นี่คือกัน ส่วนมากเขาสิบ่น้ำในหมู่บ้านเนี่ยส่วนมากมันสิเป็นน้ำแบบ แบบเอ่อน้ำภูเขาเนาะแต่มองว่ามีภูเขาเขาเจ้าก็สิมาอาบน้ำลำลำธารหรือน้ำห้วยน้ำหองแบบนี้เนาะ สุดยอดเลยครับผมเซละนองเนาะอันนี้เนาะ เขาเอิ่นว่าเซละนอง สุดยอดเลย น้ำใสแล้วพี่มาช่วงนี้เนาะ เรามาก็ ก็เดือนเดือนสิบสิบเอ็ด ไหมปีก่อน อืมนะครับผู้สาวเขาเจ้าก็มาเซลฟี่อยู่ในสะพานด้วยกัน โอ้โหเนาะ ผู้สาวก็มาเซลฟี่คือกัน อืมสุดยอดบรรยากาศ เบิ่งเนี่ยนะ น้ำนะมันเป็นเอ่อ ว่างเป็นหยังนะเขาเจ้าอาบอยู่ในโขดหินของไผของมันเห็นบ่ โอ้สุดยอดอะไร สุดยอดอะไรครับโอ้อาบน้ำบ่ โอ้เราโดดเราโดดตุ่มเลยนะเมื่อกี้โดดบุ้มโลด อืม เป็นน้ำใสเป็นตาอาบครับ เอ้า ผู้สาวคือหันหลังนะนี่ <laughs> ผู้สาวคือหันหลังนะนี่ โอ้ยผู้สาวสิมาอาบน้ำบ่ได้ไปเบิดแล้ว <laughs> ไปเบิดแล้ว ผู้สาวผู้สาวว่าสิมาอาบน้ำครับ ไปเบิดแล้วโอ้ฝุ่น เขาจะอาบเนาะ อืมไปแล้วฝุ่น บรรยากาศเนี่ยมาแรงครับทุกคนครับ สุดยอดเลย บ้านอะลอง เขาเอิญเซละนอง น้ำเซเซละนอง
อืม โอ้โห เหมือนเหมือนน้ำใหม่หมดเลยนะเนี่ย
ก็เขาเพิ่งทำใหม่ไง
อืม
เขาทำเดือนสิบเอ็ดทุกปีไงพี่ ยามหน้าหน้าน้ำแรงหน้าน้ำก็จะเอาไปแต่เขาก็ข้ามเรือกัน
อ๋อเรือ อืมอืมอืม
พอเดือนสิบเอ็ดปุ๊บก็ทำขึ้นมาใหม่อีกเดือน
อืม
เพราะว่าเขาจะทำช่วงที่น้ำฝนไม่ตกแล้ว
อืมอืม
น่าจะเดือนสิบเอ็ดนะฝนไม่ตกแล้วประมาณนั้นแหละ นี่ครับบรรยากาศ เขาเจ้าเห็ดบันไดครับ เห็ดบันไดลง สำหรับคนที่ลงไปอาบน้ำเนาะ โอ้อาบน้ำบ่เฮ้ย ฮะ เบิ่งครับบรรยากาศ การสานการทักใหม่นะ แบบ สุดยอดอะไรเพิ่นทักนะ เพิ่นสิจักมุมมุมที่ว่าสิเอาไม้สอดมุมใดเนาะเพิ่นสิจักเลยว่า อ่าสอดมุมใดมุมใดมุมใดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทุกปีนะ เฮ็ดทุกๆปีเลยทุกคน ถ้าจำบ่ผิดเขาเจ้าสิบ่ได้อ่า เขาเจ้าสิบ่ได้อ่าบ่ได้เฮ็ดหลายมื้อนะครับ ตามหลักเนาะจริงๆก็สิเฮ็ดสามมื้อเนาะ ถ้าแม่นว่าอ่านับ อีหลีเอาล้อเนาะทุกคนเนาะ ถ้านับแบบประกอบสะพานเนี่ยเพิ่นประกอบแค่มือเดียวเสร็จนะ เห็นบ่นี่ ประกอบแค่มือเดียวเสร็จ มือเดียวก็เฮ็ดแล้วเลยนี่ เขาเจ้าสิเอาเสียบใส่ใส่นี่ใส่ร่องหินไว้เนาะ ใส่ร่องหินร่องหยังไว้ เห็นบ่ ฮู้โครงสร้างนี่บ่ธรรมดา สุดยอดเลย เบิ่งครับบรรยากาศ ฮู้เป็นตาเย็นคัก เป็นตาเย็นครับเป็นตาอาบ เห็นอันซุมผู้ว่าอาบแล้วอยากอาบคือกันเนาะเป็นตาอาบไปเลย สุดยอดเลย โอ้นะ อาบแล้วก็พากันเมื่อครับบางคน อืม เบิ่งทุกคน ความแข็งแรงของสะพานเพิ่นบ่ธรรมดาเด้ รถบรรทุกหลายๆแบบนี้ก็ยังเอ่อ เพิ่นก็ยังเฮ็ดให้สะพานแบบ บ่ขยับเขยื้อนหลายนะโอ้ สุดยอดได้เนาะ <laughs> โอ้ไปแล้วครับคุณ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บรรทุกแคมป์นะครับนี่บรรทุกแคมป์นี่นาซี หลายตันด้วยกันครับ เอาไปขายได้นี่เอาไปขายเอ่อทางนอกได้นี่ ใส่รถสิ่งไปใส่รถไถสิ่งไปเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆครับมาย่ามมื้อแลงก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ทุกคนเห็นบ่ บรรยากาศเพิ่นพากันมาอาบน้ำอยู่ในนี่เนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด ผู้แสบผู้สาวก็มาอาบน้ำอยู่นี่ ฮู้เดี๋ยวบรรยากาศคัก สุดยอดสุดยอด เห็นบ่ เพิ่นเอ่อส่วนมากเด็กน้อยก็สิอาบท่านี่มันบ่ค่อยเลิกเนาะผู้สาวก็สิอาบฟังทั้งพุ่นเพราะว่าแถวนั้นมันเลิก ก็เพิ่นสิอาบเป็นส่วนมากผู้สาวนี่สิอาบสิอาบเป็นอาบน้ำเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยเนาะเป็นแก่งใหญ่ๆเลย ผู้บ่าวก็สิเป็นแก่งไผแก่งมันเห็นบ่แนมไปทางทางโขดหินน่ะก็สิเป็นแก่งไผแก่งมันเลย โอ้สุดยอดครับทุกคนครับบรรยากาศ วิถีชีวิตของเพิ่นเป็นนี่เนาะ ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิมาอาบน้ำเอ่ออยู่ในห้วยเนาะ ในห้วยในห้อง เขาเอิ้นเซอะลองเนาะอันนี้เนาะ น้ำเซเซอะลองเนาะเมืองนองเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละทุกคน บ้านอะลอง เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเซอะลองเอ้ยเซละนองเนาะ อันนี้นี่สะพานที่สร้างขึ้นมาเนี่ยครับเพิ่นสิเฮ็ดประกอบสะพานนี่แค่แค่มือเดียวแล้วครับแต่ว่าเพิ่นเตรียมกันนะร่วมกันทั้งสิ้นนะสามมือครับแล้วก็ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ถนนแถวนี้มันสิชำรุดแล้วก็เพพังยามเพิ่นเฮ็ดสะพานขึ้นเพิ่นก็สิอนามัยคือว่าซอยกันเฮ็ดให้มันเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นลงสะดวกสบายครับยามฝนมากะสะพานนี่ก็สิหายไป และเพิ่นก็จะสิสร้างขึ้นใหม่ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดประมาณนี้เนาะหลังจากฝนมันบ่ตกแล้วข้าสาฝนมันสิเอาไป
อืม
ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน
อืม
บรรยากาศบ้านอะลองเนาะ
คือแต่ละปีคือต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดทุกปีทุกปีโอ
ต้องเฮ็ดขึ้นใหม่เฮ็ดขึ้นใหม่ทุกปี
้
เพราะว่ายามฝนตกแห้ง มันก็เอาไปน้ำก็เอาสะพานไปเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่ทุกปี
อืม
ถ้าคนในหมู่บ้านนี่เพิ่นสิเฮ็ดร่วมกันเฮ็ดได้
บ่
ถ้าไผบ่เฮ็ด
โอ้ คือบ่ให้ข้าม
ข้ามได้แต่ต้องเสียเงินนะเพิ่นสิเก็บ้เก็บเก็บ
โอ เออเออ
อาจสิเก็บเทื่อละ ห้าพัน สิบพัน
บังคับ
ถ้าเฮามา ถ้าเฮามาย่ามย่ามที่เอ่อเขาใส่สะพานนี่อันนี้เนี่ยเพิ่นสิมีคนเด็กน้อยอยู่คนสองฝั่งถ้าเก็บเก็บเงิน
โอ
เก็บเงินค่าสะพาน
้ คือว่าเป็นค่านั่นเนาะค่าบำรุงเนาะ
แม่นแต่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่นบ่เก็บเด้นักท่องเที่ยวเพิ่นบ่เก็บนะ
เออ อืม
อืม
หมู่บ้านนี้มีไฟฟ้าอย่างท่าน
มีมีครับมีแล้ว
แต่มันเข้ามาทางไหนน่าจะมีทางเข้าอยู่เนาะ
น่าสิเข้ามาทางพุ่นเพราะสุกรเขาย่างไปเห็นเสาไฟมาแต่ทางนั้นนะ
โอ้
นี่แหละครับ โอ้ดินเพิ่นพากันขุดร่องขุดหยังอนามัย
อืม
สุดยอดเลยครับบรรยากาศเนาะ
เออลอง
มื้อหนึ่ง
โอ้เฮ็ดมือหนึ่ง
เฮ็ดมื้อหนึ่งเฮ็ดแต่เช้าแล้วแลงอะแล้วแหละ
อืม
แรงแล้ว
ทางอีกแต่เช้า
โอ้โอ
หนึ่งทางอีกสองทาง
้ เออ
สามารถเอารถข้ามได้บ่
โดย
รถรถยังข้ามได้เนี่ย
เดบโลวีโก้ข้ามได้
โอ้ตอนนี้ก็ข้ามได้แม่นบ่
ข้ามได้
โอ้สุดยอด
ยังยังยังเก็บเก็บค่าผ่านทางอยู่บ่
โดย
คือเก่าเนาะ
คือก็เก็บ รถใหญ่เด้อ
เบิ่งครับความม่วนความซื่นของเด็กน้อยเขตชนบทนี่บ่จำเป็นต้องมีหยังเล่นมากมายครับ เล่นในหม่องเคลื่อนของซ่านเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่ เต้นไปเต้นมาก็มีความสุขแหละครับส่ำนี้เด็กน้อยเนาะโอ้ ส่ำนี้ก็ม่วนเขาแล้วนี่ส่ำนี้ ม่วนแล้วส่ำนี้ม่วนแล้วได้อนี่
บายบายโอ้เด็กน้อยม่วนชื่นเลย
ส่ำนี้ก็ม่วนแล้วเด็กน้อยนะ
บายดีไหมเท้า
โอ้บรรยากาศบ้านเพิ่นก็เป็นแนวนี้แหละเนาะครับทุกคนสบายดีสบายดี สบายดี
ยังเป็นเมืองแบบว่าชนบทอยู่คือเก่าครับพี่น้องถึงว่าเพิ่นจะมีไฟแล้วเนาะ
โอ้เพื่อนนี่เพิ่นเอาออกแล้วเนาะมากแล้ว
แต่ยังบ่ทิ้มความเป็นชนบทเนาะ
วิถีชีวิตของชนบทก็สิประมาณนี้แหละครับ เพื่อนน่ะเฮ็ดไม้กับพังกะมั่งก็สิเฮ็ดไม้อยู่หม้องนั่นนะ
แม่น
ของเพิ่นสิสร้างไม้
ถึงมีไฟฟ้าไฟหยังแล้วเพิ่นก็ยังเป็นชนบทคือเก่าเฮือนซานยังเป็นฝาไม้เหี้ยคือเก่า
แม่นแม่นก็ยังเป็นแบบ ป่าไม้เฮียส่วน
อ่าแม่น
ส่วนหลายนะส่วนหน่อยก็สิเป็นไม้เป็นหยังเนาะ
แม่นสิมีอิฐมีปูนนี่ยังยากเนาะ
ยากยากเพราะว่ามันอาจสิเกี่ยวกับการบรรทุกเข้ามาลำบากบ่คือจังได
เออ แม่นแม่น โอ้นี่สุดยอดครับพี่น้อง
อืมบรรยากาศ <laughs> เด็กน้อยสำนึกกับมวลได้ครับนี่เห็นว่านี่ เห็นคนแปลกหน้าในมวลเขาได้นี่ โอ้บรรยากาศครับ บ้านเฮือนเพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บไม้ไว้ ไว้ในใต้เฮือนนี่นี่คือง่ายต่อการใส่ซอยง่ายต่อการเอามาพิงไฟเนาะทุกคนเนาะ
ตำหูกพี่น้อง บ้านนี้ยังมีตำหูกอยู่เด้อ
อืมเนาะ หมู่บ้านนี่ก็สิหลายหลังเลยแต่จำหูกลูกพี่เอ้ย
แม่น
สุดยอดครับสุดยอดแคมหั่น แคมน่ะเพิ่นบรรทุกไปขายน่ะอู้ยเต็มคันรถนี่เฮาเนี่ย
โอ้มีมีแขมบ่บ้านนี่
ย่านสะพานหักแม่นครับแคมเพิ่น
โอ้ที่เพิ่นแก้ไปว่าหั่นบ่
แกไปน่ะคือแคม
โอ้ผมนึกว่าเข้า
บ่แคมเนี่ย
โอ้
บรรยากาศหมู่บ้านถ้าข้ามห้วยไปก็เป็นอีก บ้านเดียวกันแต่เป็นอีกคุ้มนึง
อ๋อประมาณประมาณเท่าใดครับในบ้าน
ข้ามห้วยนี่ไป มวยบ่แม่น
สามสิบพุ่นแหละเนาะ
บ่แม่นร้อยหาหลังพุ่นบ่
บ่
แม่น
โอ้เป็นหมู่บ้านใหญ่อีหลีนี่เฮายังไปบ่ทั่วเด้
นี่แคมเด้แคมใหม่
เออ
แคมเห็นบ่
โอ้นี่ครับแคม
เพิ่นตากแคมขาย บรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นก็ประมาณนี้แหละ
ครับผม บรรยากาศยามแลงอ่า
แถวนี้แคมหลาย
บอกนี่เนาะ
แม่น น่ะเห็นบ่ มีแต่แคมเห็นบ่ทุกคน เห็นบ่นะเพิ่นพากันแกะแกะแคมขายตากแดดขาย เล็กน้อยบรรยากาศบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละทุกคน บ้านนี่ก็เอ่อ เฮามากับช่วงค่ำพอดีเนาะหัวหน้าเนาะ ก็จริงๆนั่นครับแม่นเฮามาตะเวนเฮาก็สิเลาะให้มันทั่วหมู่บ้านไปมัน
เออแม่นโอ้หมู่บ้านนี้
นี่เฮาได้แค่เสี้ยวเดียวเด้นี่
เออหมู่บ้านนี้ใหญ่ดี
ใหญ่ออกไปพุ่น
บ้านสวนแม่เฒ่า
อืม พุ่นน่ะเห็นบ่บรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นโอ้คักแท้ บ้านนี่
เนาะทันเนาะ
อืม
โอ้เสียดาย
สุดยอดสุดยอดเลย โอ้ย
สบายดีบ้านสวน
โอ้โห โอ้แล้วเขา เอารถเล่ารถเล่าวางจอดอยู่หันนะ
โอ้บ่
พอเฮาไป
อ๋อ
เขาเคยไปซื้อเลขน้ำน้ำลูกสาวเราเขาจำเราได้
อ๋อรถจอดอยู่หั่นเนาะ
<laughs> เดี๋ยวออกเมื่อสินุดอุดนุนเพิ่นเด้อ ขายเลขอยู่ทางแวเขามานะ
หลานสาว
โอ้ร้านบ่โอ
อ๋อหลานสาวอื้
เรียนอยู่มสี่
โอ้เฮียนอยู่ว่าสี่สุดก่อนปีกายนี่มั้งเฮามาซื้อเลขน้ำเพิ่นน่ะ
แม่นไปทางใดพากันไปทางใดนี่
เฮา เบิ่งบ้านอะลองแล้วเฮาก็สิเข้าไปนอนอยู่ในเมืองพุ่นแหละ
โอ้รถเก่งน้อยหั่นติ
แม่น
โอ้
รถเก๋งหน่อยที่เฮาสิว่าสิจอดซื้อเลขน้ำเพิ่นเฮาย่านมันค่ำเฮาก็เลย
อ่าอ่า
มานี่ก่อนแล้วจักสิออกไปซื้อซอยเพิ่นนั่นนะ
โอเค
โอ้บรรยากาศเนาะครับเนาะ
อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวผู้ใหญ่นี่เราบ่ขายเลย
บ้าน โอ้มามาหาซื้อเป็ดบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่น โอ้ แขกสิมาเด้
โอ้แขกสิมาเยี่ยม
แม่น
โอ้แขกสิมาเยี่ยม
เพิ่นมาส่งจงไว้ว่าซั่น
จงไว้ <laughs> โอ้เบิ่งครับบรรยากาศหมู่บ้านคักอหลี อืมไม่แน่นะน้อยๆนี่
บรรยากาศโอ้หมู่บ้านอ่าชนบทพี่น้องแต่ว่าประชากรหนาแน่นอีหลีครับบ่น่าเชื่อเลย โอ้อยู่กันแบบบ่ได้มีเขตมีแดน <laughs> ผู้ใดปลุกก็ปลุกเลยเฮือนก็ได้พี่น้องเอ้ย
อยู่น้ำกันไป
เอออยู่นำกันไป
อยู่น้ำกันไปกินน้ำกันไป
ครับ
บ้านนี่เป็นบ้านที่ บ้านนี่เป็นบ้านที่เพิ่น สามัคคีกันนะ
อืม
คิดแต่เพิ่นเฮ็ดสะพานเห็นบ่ สามัคคีกันคัก
เออแม่น บ่ซั้นอยู่กันบ่ได้เนาะ
แล้วก็แถวนี้นี่สัตว์เลี้ยงเพิ่นนี่สิรั้วรอบขอบชิด
เพราะ
สิบ่ปล่อยเลี้ยง
โอ้เพราะว่ามันอาจจะไปกวนในเฮือนซานเพิ่นเนาะ
ไปกวนไปกวนเฮือนซ่านผู้อื่นจังซี่เนาะอ้ายเนาะ
เออ
สัตว์เลี้ยงเพิ่นสิแบบ แบบรั้วรอบขอบชิดทุกหลังเลยนะ
ที่บ่ปล่อยปะเนาะ
บ่ปล่อยปละเพิ่นสิ
เพราะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่
เพิ่นสิเป็นขอขอตกลงเป็นขอตกลงน้ำกันในหมู่บ้านนะอ้าย
อืม
บ้านเพิ่นสิเป็นจังซี่ครับ โอ้สุดยอดเลย บรรยากาศหมู่บ้านบ้านเฮือนเลื่อนซ่านนี่ไฟน่าจะเข้ามาทางนี้
โอ้เสาไฟแรงสูงนี่
แม่น โอ้สุดยอดสุดยอดครับบ้านนี่ เป็นตะ คึกคักเนาะประชากรหลาย
ชื่อคุณครูว่าจังไดถามชื่อ ชื่อสร้อยอ่ะ
โอ้คุณครูซอย
อ๋อ
นักเรียนหลายบ่คุณครู นักเรียน จักจักคน
สามสิบสาม
โอ้นักเรียนสามสิบสามคนโอ้ นักเรียนสามสิบสามคนได้
บ่
ถือว่าเรา สุดยอดด้วยกันได้เนาะ
คู่คู่จะคนบัดทีนี้ มีสาม
โอ้ครูสามคนโอ้สู้ๆเด้อคุณครูเด้อ
สู้ๆเด้อคุณครูเด้อว่างๆสิมาเล่นนำเด้อ
<laughs> สู้ๆเด้อ
คู่ซอยคู่ซอย
ครูสอยเนาะ
ครับผม
บ้านอะลอง
บ้านอาลอง
สะพานขามเซละนอง ครับทุกคนครับเฮาเบิ่งอ่าบ้านอะลองคือว่าเบิ่งสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดของสปปลาวแล้วเฮาก็สิพากันเดินทางกลับครับเพราะว่าเฮามากัน ค่ำแล้วเนาะพี่เนาะมันก็สิ มืดทางเมื่อเนาะทุกคนเนาะต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่เขามาชมคลิปเฮาเนาะเฮาพี่เก่งเดอะสตอรี่แล้วก็พี่มาวินเฮาก็สิเดินทางกลับแล้วครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับไปแล้วเดินทางแล้วครับ